แจ่วปลาแห้ง ปลาแห้งพี่สาวเพิ่นเอามาจากเชียงรายเนาะ ปลาแห้งซื่อๆ เนาะ อันนี้ยายดวงก็สิมาปรุงเพิ่ม เกลือใส่เข้าไป ชูรสใส่เข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เกลือหลายเติบเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้มีรสชาติ ยายดวงก็สิเอาเครื่องลงบาดนี้ มีพริกสด หอมซอย กระเทียมซอย กระเทียมสับ ใส่เบิดทุกอย่าง ยายดวงก็ได้ เอาไว้จ้ำกินเนาะจ้ะ เฮ็ดแล้วก็ไว้จ้ำเด้อ ข้าวเหนียวจ้ำ ซิมเบิ่งดูบาดนี้ แซ่บหรือยัง แต่ก็หอมแล้วเด้อพี่น้อง มีข่านำ ยายดวงใส่ข่านำ นัวพอแล้ว เกลือพอแล้ว แต่ชูรสยังไม่พอนะคะ ยายดวงมักนัว ใส่ถุงไว้บาดนี้กะ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ยามนั้นก็นึ่งข้าวเหนียวจ้ำโลดเนาะจ้ะ ซิมอีก แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว สุดยอดเลยจ้ะ